โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนายชนะเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Blood War เช่นเคยนะครับ ในวันนี้ก็อยู่กับผม SuaNoy เช่นเคยอยู่เซิร์ฟแปดนะแต่ตอนนี้อัปเดตพลังกันสักหน่อยละกันนะตอนนี้พลังผมอยู่อันดับที่หนึ่งของเซิร์ฟนะพลังสองล้านสามนะ พลังหายที่สองประมาณเกือบเกือบเจ็ดแสนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปอัปเดตทีมกันสักหน่อยนะจ๊ะ ทีมผมตอนนี้อัพตัวละครเป็นสิบเอ็ดดาวเรียบร้อยแล้วนะสามตัวแล้วก็ทำส่วนของปู่ อันนี้ผมรอทำคืนนี้นะผมรอตัดสินใจอยู่นะว่าจะย่อยทางส่วนของตัวไหนดี ตอนนี้ผมใช้ไอเซนเข้ามาแล้วไอเซนสิบดาวเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ลงคลิปเมื่อวานไปได้เซนเก้าดาวเนาะ โอเคนะครับก็ตอนนี้คือที่ผมวางแผนไว้ผมมีแผนว่าจะใช้ทีมโดยประมาณนี้เลยใครที่จะใช้ทีมตามผมก็ใช้ได้นะคือผมจะใช้ประมาณนี้อ่ะนี่คือทีมแรก ทีมสองก็ตามที่คนเห็นนี่ทีมสองส่วนทีมสามคือจะเป็นอย่างนี้อ่ะนี่ทีมสามนะผมจะผมลังเลอยู่ว่าสามทีมเนี้ย ผมจะใช้ท่าไหนดีนะแต่อีกทีมนึงที่ผมอยากจะเล่นก็คือผมจะเล่นทีมทางส่วนของ เอ่อ S S R เอ้ย ยู อาร์ ทั้งทีมก็คือ ยู อาร์ ทั้งห้าตัวนะก็โจที่ผมจะเล่นก็มีเยอะพอสมควรนะอย่าง ทั้งส่วนของท่านมืดจะเอาอุนคิวล่าตรงนี้ด้วยนะก็เป็นตัว damage นะ damage physics ก็จะมีแล้วทั้งสิ้นเอ่อสามตัวตรงนี้ ส่วนต่อมาเอ่อสามตัวแล้วก็จะมีบารากันใช่ไหมที่ผมจะเอาอันนี้บารากันเป็น damage นะผมต้องหาตัวแท้งก่อนตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวตัวแท้งบ้าง เทสไซ physics โอ้แสง อันนี้โอ้โหไม่มีตัวแท้งเลยนะสำหรับสายพวกเนี้ย ยู อาร์ น่าจะไม่มีตัวแท้งผมก็คงจะเล่นเป็น ยู อาร์ สี่ตัว คิดว่าเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวอัปเดตให้ดูแล้วกันนะอันนี้คือพูดคร่าวๆโอเคเดี๋ยวมาสู่เนื้อหาคลิปในวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาตอบคำถามคนดูกันหน่อยละกันนะคำถามที่ค่อนข้างยอดฮิตพอสมควรเลย เอ่อคำถามแรกเติมเงินเติมยังไง คืออันนี้ผมต้องบอกว่าผมพูดไปหลายคลิปแล้วนะ สามสี่ คลิปได้ที่ผมพูดไป อันนี้ผมจะบอกเป็นครั้งสุดท้ายละกันนะถ้าเกิดว่าถามอีกผมไม่ตอบก็ให้รับรู้ไว้นะว่าผมบอกไปแล้วนะอืมอย่าหาว่าผมยิงนะคือบางคนอ่ะถามผมแล้ว แต่ก็ไม่ทำตามที่ผมบอกไปก็ยังกลับมาถามผมอีกว่าต้องทำยังไง ผมก็ไม่รู้ผมจะพูดยังไงก็เดี๋ยวจะบอกในคลิปนี้ละกันคือสุดๆละ ก็อย่างแรกเลยถ้าจะเติมเงินทักไปที่ FanPage ไม่ต้องไปสนใจลิงก์หรืออะไรทั้งสิ้นฟังที่ผมพูดก่อนทักไป FanPage ของเกม Bleach Blood War จะเป็นรูปหน้าเกมที่เราเข้ามาได้กันอยู่แล้วทักไป FanPage Top Up หรือไม่ก็พิมพ์ไปว่าเติมเงินครับอ่า ทางทีมงานเขาจะได้ทางส่วนของบัญชีการโอนมาพร้อมกับชื่อแล้วก็ ขั้นตอนต่างๆเนาะก็ให้เราทำการโอนเงินในทางบัญชีธนาคารเราอะไปหา เอ่อบัญชีเขาแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากใช้บัญชีธนาคาร ก็คือมีช่องทางหนึ่งสำหรับคนไทยก็คือในส่วนของ PayPal นะครับตรงนี้ True Money Wallet ใช้ไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ True Money Wallet เอ่อสามารถแปลงเงินกับผมได้ผมก็จะเอาเงินไปแปลงให้อีกทีหนึ่งนะก็คือ อาจจะมีอัตราการแลกเปลี่ยนอยู่นะก็คือแปลงจาก Wallet ไปเป็นธนาคารก็คือมันเป็นการเติมเงินให้ก็ใครที่อยากจะแปลงก็ ทักมาผมละกัน เดี๋ยวผมจะทำการแปลงให้ แต่ว่าจะมีการเก็บ ยอดอยู่พอสมควรนะครับ อาจจะไม่ใช่แบบให้ฟรีๆนะ เพราะว่า ขั้นตอนการทำเนี่ย คือมันอย่างที่บอกไปมันต้องมีการผ่านกระบวนการเนาะ ก็มีการแลกเงินแลกไปแลกมานะเดี๋ยวผมเติมให้เลย ถ้าใครอยากจะฝากผมเติมนะ ผมรับฝากนะ ถ้าเป็น True Money Wallet อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะหักกี่บาทหักกี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่คิดว่าไม่น่าจะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์หรอก ของเงินทั้งหมดนะอย่างเช่นเติมห้าร้อยก็คงจะหักสักประมาณ ห้าสิบอะไรเงี้ย อันนี้แค่เดาๆนะ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งก่อนนะครับว่าผมจะคิดเท่าไหร่หรือไม่ก็อาจจะไม่รับเลย อาจจะให้ไปโอนเอง โอเค ที่บอกไปทักไปหา FanPage เขาเติมเงินโอนเงินเสร็จปุ๊บ ส่ง ไอ ดี ให้เขานะครับ ไอ ดี คือไม่ต้องส่ง password นะ ส่งแค่ ไอ ดี สมมติ ไอ ดี ผมชื่อ เออ ชื่ออะไรดี ชื่อ book แล้วกันนะ สมุดอะไรประมาณนี้ผมก็ส่งไปว่าเออ book ส่งไป ไอ ดี เท่ากับจุดๆอ่ะส่งไป ประมาณนั้นไม่ต้องบอกเซิร์ฟไม่ต้องบอกเลยนะเขาจะเติมเงินให้ในบัญชีเราแล้วเขาจะบอกว่าให้เราอ่ะเข้าไปเช็คดูก็คือ สามารถเช็คได้ตรงลิงก์หน้า FanPage นะ มันจะมีทางส่วนของตามโพสต์อ่ะเขาจะเขียนไว้อยู่ว่า top up ก็คือกดเข้าไปที่ top up มันจะมีเด้ง pop up ให้เรากรอกทางส่วนของ ไอ ดี กับรหัสผ่านก็กรอก ไอ ดี รหัสผ่านเข้าไป ตัวนี้คือเข้าไปสามารถตั้งค่าบัญชีได้นะคือเป็นการเพิ่มเบอร์เพิ่มเพิ่มอีเมล เปลี่ยนรหัสผ่าน เปลี่ยนผู้ดูแลได้ประมาณนั้นก็เข้าไปจัดการเองแล้วกันนะครับ ก็จะขอไม่ยุ่งด้วยเนาะตรงนี้ ส่วนวิธีการเติมเอออย่างที่บอกไปจะไม่มีการยุ่งกับ ไอ ดี คือแค่โอนเงินกับส่งชื่อ ไอ ดี ให้แค่นั้นจบ จะไม่มีการเข้า ไอ ดี ทั้งสิ้นถ้าเกิดว่าใครที่เขาแบบรับฝากเติมอย่างเงี้ยแล้วเข้า ไอ ดี ของเราให้รู้เลยไว้เลยแล้วว่าอันนั้นมีโอกาสโกง เพราะว่าการเข้า ไอ ดี ของเราอ่ะมันเข้าไปเปลี่ยนข้อมูลได้นะครับเนาะก็ให้รับรู้ไว้ก่อนนะว่าถ้าเกิดว่าฝากใครเติมแล้วเขาเอา ไอ ดี กับ pass ไปอ่ะคือไม่ใช่ละ เพราะผมเห็นหลายคนเห็นมีคนบอกว่าเออเอา ไอ ดี ให้คนนี้คนนี้ไปแล้วแบบ เติมเงินเข้าอยู่แต่ว่าเหมือนกับมีคนเล่นก็ อันนี้ผมไม่รับรู้ด้วยนะคือไม่ใช่ผม ถ้าเป็นผมก็คือถ้าเกิดจะฝากผมเติมผมก็เอาแค่ชื่อ ไอ ดี กับ สลิปการโอนเงินแค่นั้นจบไม่มีอีกเลยนะก็จะเป็นประมาณนี้ อัตราการเติม หนึ่งร้อย บาทเท่ากับ เจ็ดหมื่น coin นะครับ อันนี้ก็ไปคูณกันเองแล้วกันจะเติมเท่าไหร่เนาะ อ่ะประมาณนี้คงไม่สงสัยแล้วใช่ไหม อ่าอย่างที่บอกไปเออแล้วก็เข้าบัญชีที่ผมบอกไปอะไรนะเข้าลิงก์หน้าเพจคือเข้าไปทำอะไรนะไปเปลี่ยนบัญชีเปลี่ยนรหัสปุ๊บสามารถดูได้ว่าการเติมของเราเติมอะไรไปแล้วบ้างจำนวนเงินที่ค้างในระบบกี่บาทคือจำนวน coin อ่ะกี่บาทกี่ coin ใช้ซื้อได้เท่าไหร่ อ่าหรือไม่ก็อีกอันนึงจะเป็นในส่วนของ บัญชีการโอนจะมีประมาณสี่ช่องทางสำหรับคนไทยมีสองก็คือ PayPal กับธนาคาร อ่าแล้วก็สามารถเช็คดูได้ว่าเราเติมโค้ดอะไรไปแล้วบ้างเนาะก็วิธีการเช็คก็นี่แหละ กดเข้ามาหน้านี้ซื้อสักอันหนึ่ง กดยืนยันไปเลยที่สักห้าล้านหกล้านกดไปเลยนะมันจะพาเราไปเข้าสู่ล็อกอินก็ล็อกอินเข้าไปแล้วก็กดใส่รหัสผ่านอะไรให้เรียบร้อย ประมาณนี้ไม่สงสัยแล้วนะ ผมบอกละเอียดขนาดนี้ใครสงสัยอีกหรือแบบยังงงอีกหรืออยากให้ผมเติมเงินให้ฝากผมเติมทักมาที่ FanPage SuaNoy ซี เอช นะครับก็พิมพ์ไปนะ SuaNoy ซี เอช ผู้ติดตามประมาณร้อยกว่าคน บอกเลยผู้ติดตาม YouTube นี่หลักพันและผู้ติดตาม FanPage นี่คือหลักร้อยนะคือผมไม่ค่อยได้ลงอัปเดตเท่าไหร่ก็ฝากติดตามหน่อยละกันนะมีอะไรติดต่อ Facebook FanPage ของผมได้นะแต่เกิดว่า FanPage ผมตอบช้าสามารถทัก Facebook ส่วนตัวผมได้นะครับก็เป็น phumiphathnkitt นะอืมเป็นชื่อจริงผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์มาให้ใต้คลิปนี้ละกันถ้าเกิดว่าทักส่วนตัวมาแล้วผมไม่อ่านก็รอในเพจละกันนะบางทีผมอาจจะไม่ว่างหรือแบบผมอาจจะปัดแชททิ้งนะเพราะว่าอย่างที่บอกไป Facebook ส่วนตัวก็พื้นที่ส่วนตัวแต่ถ้าเกิดว่าผมตอบได้ผมก็ตอบนะผมไม่หยิ่งนะผมบอกเลยผมตอบทุกคนไม่ใช่ไปถามดูใครทักผมมาแล้วผมตอบบ้างก็ถามถามเลยผมตอบทุกคน ถ้าไม่ตอบคือให้รับรู้ไว้คือหนึ่ง ลุกล้ำความเป็นส่วนตัวผมเกินแล้วก็ใช้คำหยาบอันนี้ผมจะไม่ตอบหรือไม่ก็อ่านแล้วก็จะลบทิ้งเลย เนาะก็ขอให้พูดกันอย่างสุภาพแล้วกันนะแต่นี่คือเท่าที่ดูมาไม่มีคนติดตามผมน่ารักไม่มีพูดคำหยาบไม่มีใช้อะไรเลยก็คือพูดกันแบบน่ารักนะโอเคนะก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยที่ให้เกียรติผมผมก็ให้เกียรติทุกคนนะโอเคเนาะโอเคเกริ่นกันมาเยอะพอสมควรนะครับในวันนี้ จะมาทำอะไรอ่ะจะมาทำอะไรลืมละเอ้ยผมจะมาทำอะไรวะ อ่ะหยอกนะหยอกหยอกหยอกโอเควันนี้เราจะมาแนะนำในส่วนของ skill หน่อยละกันนะตอนนี้จะเป็นพรสวรรค์ กับ skill ติดเอ่อคัมภีร์จริงๆตัวเนี้ยเอ่อไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ในคัมภีร์ให้เราไปดูที่ skill ตัวนี้เลยผมจะแนะนำนะก็คือเราสามารถรีใส่ในคัมภีร์ได้ โอเคเดี๋ยวมาดูก่อนเลย ตัวละครตัวแรกทางส่วนของสายผมจะแบ่งเป็นสามสายนะตรงเนี้ย เออสี่สายสิจะมีทางส่วนของ damage กายภาพ damage เวท support แล้วก็แทงนะตัวอย่างที่ผมจะมานำเสนอวันนี้เออขอแนะนำเป็นทางส่วนของ damage เวทก่อนตัวแรก damage เวททุกตัวไม่เกี่ยวว่าจะเป็นเนโอเป็นอะไรนะครับ damage เวทผมขอย้ำก่อนนะ damage เวท พรสวรรค์ที่แรกที่จะแนะนำเลยอันนี้คือเป็นสิ่งเดียวที่ผมมองว่าโคตรจะดีสำหรับสาย damage Magic Combo นี่เป็นสายเวทนะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเรียกใช้ combo เมื่อเริ่มการต่อสู้ด้วยเวทมนต์นะก็คือเบิ้ล skill อีกรอบหนึ่งนะครับ skill รอบแรกอ่ะจะแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ skill รอบสองจะลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากรอบแรกเนาะ สมมติรอบแรกตีได้แสนหนึ่งรอบต่อไปจะ damage เข้าประมาณ ห้าหมื่นนะก็คือลดลงครึ่งหนึ่งจากรอบแรก ซึ่งทำให้เราสามารถปิด damage ของเขาได้อีกตรงนี้นะเผื่อใครที่แบบตีแล้วไม่ตายถ้าเกิดว่ามันออกเบิ้ลก็จะดีมากๆอันนี้ขั้นหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นสอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขั้นสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้เออขั้นสาม สี่สิบใช่ไหม ขั้นหนึ่ง ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบอ่ะประมาณนี้อ่านี่นี่นี่ดูได้ของผมเนาะอันนี้คืออย่างแรกที่แนะนำนะครับส่วนต่อมามายากลเพิ่มพลังโจมตีเวท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ และพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกเอ่อหกสิบหน่วยอันนี้คือผมไม่แน่ใจว่าขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามเนี่ยคือมันต่างกันเยอะแค่ไหนนะก็คือแนะนำอันที่สองส่วนต่อมาอันนี้ เจาะเกาะจริงๆผมมองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงนี้ถ้ามันจะดีตรงที่ว่าเราไปใส่ให้ตัวละครทางส่วนของตีเดี่ยวหรือแบบ ตีหมู่นะตีทั้งทีมนะที่ไม่ใช่ว่าตีสามถึงห้าตัวตรงนั้นคือจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สามถึงสี่ตัวจะไม่ค่อยคุ้มนะตรงนี้ เจาะเกาะใส่ได้ถ้าเกิดว่าไม่มีของจริงใส่เจาะเกาะไปก่อนนะครับต่อมาอันนี้โฟกัสอันนี้ผมก็มองว่าดีรองลงมาจาก Magic Combo เลย เพิ่มเอ่อความเสียหายเวทมนต์เอ่อสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเริ่มต่อสู้สองรอบนะครับ อันนี้เอฟเฟกต์ตันสูงสุดน่าจะยี่สิบห้านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เวลสามน่าจะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สองรอบ คือ buff damage ให้ตัวเองแหละ ก็คือทำให้ตีแรงขึ้นนะครับในสองรอบแรกนะ คือที่ผมดูมาก็คงไม่มีใครสู้กันเกินห้ารอบปะถ้าเกิดว่าพลังมันสูมันมันมันนำเกินใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าสูสีกันก็คงจะสักประมาณ หกเจ็ดรอบแหละ แต่คิดว่ามันน่าจะจบได้ใน turn ที่ห้าแหละนะครับเนาะประมาณนี้สำหรับทางส่วนของสาย mage อันที่สี่นะที่ห้า ความเร็ว ตรงนี้ผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าความเร็วตรงเนี้ยใส่ได้กับ mage ทุกตัวเลย ใครที่แบบต้องการความเร็วต้องการให้มันเปิดก่อนเปิด buff ก่อนนะครับ ก็คือสามารถใส่ได้ตรงนี้อย่างที่บอกไปบวกบวกเปอร์เซ็นต์เป็น เป็นเปอร์เซ็นต์แหละ ขั้นหนึ่งสามขั้นสองหกแล้วขั้นสามเป็นสิบเปอร์เซ็นต์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่ผมเคยใช้มา <coughs> บอกเลยว่าทำให้ทีมเราเร็วขึ้นอย่างมากเลยนะ ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็ใส่ทั้งทีมแหละ แต่ว่ามันจะขาด damage นิดนึงก็คือใส่เป็น damage แหละอย่างที่บอกไปอันนี้คือเผื่อในกรณีที่ไม่มีนะ ส่วนต่อมา อาละวาดหรือว่าคีนะตรงนี้ อันนี้เป็นกรณีที่แบบว่าใครอยากจะเล่นแบบสาย damage จัดๆไปเลยนะ ก็คือเสี่ยงกับดวงนะอะไรประมาณนี้ อัตราคีเกมนี้คือตอนที่ผมเคยทำสูงสุดมาก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกือบเกือบห้าสิบ แต่ไม่ถึงห้าสิบนะตรงนี้ ใครที่อยากจะลองเล่นใช้ได้ อัตราเออ damage คีเนี่ยคือจะแรงขึ้นมากๆนะก็คือแรงขึ้นเกือบเท่ากับ damage ที่ทำแบบไม่ติดคีเกือบเกือบเท่าตัวเลยนะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นนะก็คือแนะนำเลย ใส่ได้ทั้งสายเออเวทแล้วก็สายกายภาพรองเท้าวิ่งเร็วก็เหมือนกัน โอเค ส่วนต่อมาทั้งส่วนของสายโจมตีกายภาพนะก็คือเป็นสายฟิสิกส์ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่าฟิสิกส์เนี่ยคือผมแนะนำเป็นอะไรบ้างก็คือนี่เลยครับอย่างแรกทั้งส่วนของ เอ่ออยู่ไหนวะอ่านี่นี่นี่ physics combo นะตรงนี้ ตีเวิร์นเหมือนกับ magic combo เลย ไม่มีอะไรมากตรงนี้ใส่ได้ดี ส่วนต่อมานะตรงนี้เออ เออเดี๋ยวอยู่ไหนวะเจาเกาะอ่าเจาเกาะเจาเกาะใส่ได้ดีเหมือนกัน แล้วก็ต่อมาเออ speed ตัวนี้ก็คือใส่ได้นะครับ ก็คือเอามาเพิ่มความเร็วให้กับตัวละครในทีมของเรานะครับ อารวาสใส่ได้ อันนี้ความโกรธเพิ่มความเสียหายคีนะตัวนี้ผมมองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าคีไม่ติดก็คือแทบไม่มีประโยชน์เลย อันนี้เออ ไทจุสึเหรอ ไทจุสึเออตัวนี้คือใส่เป็น buff รองน่าจะดีกว่า ไม่ค่อยเน้นเป็น buff หลักก็คงไม่มีอะไรมาก เออเดี๋ยวตัวนี้มันไม่ค่อยเห็นภาพอะผมใส่ตัวนี้ให้ดูแล้วกันฮาริเบลอะฮาริเบล ที่มาแนะนำเลยคือนี่ physics combo กับดูดซึม ดูดซึมนี่ผมมองว่าได้แค่บางตัว แต่ถ้าเกิดจะให้ใส่ได้ทุกตัวเลยคือก็อย่างที่ผมแนะนำไป physics combo เจาะเกาะ เออระเบิดนี่คือผมไม่เคยใช้นะ เมื่อ damage สูงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ของเป้าหมายนี่มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่เป้าหมายงงอ๋อ อันนี้ถ้าเกิดอัพสามดาวผมใช้อยู่เหมือนกัน ตรงตรงตรงไหนวะ หาแป๊บนึงนะ อยู่ตรงนี้อ่านี่นี่ ถ้าเกิดว่า damage สูงกว่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของ damage เป้าหมายนะ มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ศัตรูติดมึนงงหรือว่าติด stun นะครับ ตรงนี้เนาะ ก็คือตี ซี ซี แหละ ถ้าเกิดว่า damage แรงกว่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของเลือดเป้าหมายนะ อันนี้คือก็ถือว่าดี แต่ใส่สำหรับได้สำหรับตัวตีหมู่ผมว่าจะคุ้มที่สุด ไม่ได้ใช้ได้ทุกตัวนะ ก็คือลองตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะ มีแนะนำตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือบางตัว สาม ส่วนต่อมาเอ่ออันนี้เอ่อความกล้าหาญ อันนี้เหมือนกับทางส่วนของรอบก่อนเลยที่เป็นการเพิ่ม damage ให้กับเราสองรอบนะ ตรงนี้ผมก็มองว่าดีมากๆนะสำหรับสายฟิสิกส์นะครับ ตรงนี้คือใช้กับตัวตีเดี่ยวได้ด้วยนะ ตัวตีเดี่ยวแบบอิจิโกะฮอลโลของผมเนี่ยก็คือทำให้ตีแรงในรอบแรกนะ แล้วก็ส่วนต่อมาคีอันนี้ผมบอกไปว่าใส่ได้ทั้งสองสายนะ ตรงนี้ เพิ่มความแรงคีอิจิโกะผมใส่ความแรงคีอยู่เหมือนกัน อิจิโกะเออไม่ใช่ความแรงคีอัตราคีตรงนี้อัตราคีผมเปิดให้ดูแล้วกัน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเป็นแค่ทางส่วนของขั้นสองถ้าเกิดว่าขั้นสามเนี่ยจะได้เพิ่มมาอีก หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะกลายเป็นทางส่วนของ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยอัพของจากตรงนี้เพิ่มอีกนะก็รีหาเพิ่มนะก็จะกลายเป็นสักห้าสิบกว่าๆแหละแต่ว่าไม่รู้มันจะซ้อนทับได้หรือเปล่า แล้วก็มีคนถามผมว่าฟิสิกส์ combo เนี่ยมันทับกันได้ไหมผมไม่แน่ใจนะมันมันไม่ได้เขียนบอกว่าห้ามทับไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม เออ มันไม่ได้บอกว่าสามารถซ้อนทับได้ไหมมันผมคิดว่ามันก็น่าจะได้แหละมั้งแต่เพื่อเพื่อความชัวร์ก็ใส่อย่างละอันแหละนะเพราะทรัพยากรมันหายากด้วยเนาะ ประมาณนี้สำหรับสายฟิสิกส์กับสายมายากลหรือสาย mage กับกายภาพ ส่วนต่อมาตัว support ตรงนี้เออมันจะเห็นภาพไหมอะ เดี๋ยวผมขอหาตัวละครที่มันไม่ได้ใส่หน่อยละกันนะ ตัวนี้เออโอ้โหดูไม่ได้อีกเวรกรรม เออ support ไม่มีช่างมันเดี๋ยวผมแนะนำสดๆแล้วกันเพราะว่าผมต้องใช้การดูที่มันแนะนำด้วยนะก็คือจะได้ตัดสินใจได้ถูก อ่ะดูขั้นสูงไปเลยตรงนี้ ลายตาจัด ขั้นสูงทางส่วนของขั้นสูงตรงนี้ที่ผมแนะนำเลยสำหรับสาย เอ่อ healing หรือว่าสาย support speed ผมมองว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งที่สำคัญโอ้เพิ่ม speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะรอบก่อนผมบอกผิดน่าจะผมพูดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อันนี้มันบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าเร็วมากนะ อันนี้ผมแนะนำไม่ใส่เลย สำหรับใครที่เอ่ออยากจะให้ทีมเราเปิดเร็วๆแล้วก็เพิ่ม buff นะทั้งส่วนของซาเอลเนี่ยมันมีลด damage ให้กับเพื่อนด้วยนะยิ่งเปิดเร็วยิ่งลด damage เร็วนะก็จะดีมากๆนะซาเอลนะ เออส่วนต่อมาเออมันอยู่ไหนอ่ะ <laughs> คือผมเบลอร์มากนะมันจะมีเอฟเฟกต์ตัวนึงที่เป็นการเพิ่มอัตรา heal อ่ะจะเป็นแบบของผมเนี่ยเป็นรูปมือ อยู่ไหนวะ มาหาแป๊บนึงนะคือของมันเยอะนะอ่ะนี่อยู่นี่อยู่นี่ ความแข็งแรงเลเวลสาม เอ่อการรักษานะครับจะเป็นการเพิ่มการรักษาของฮีโร่บวกกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนาะแล้วก็ทางส่วนของต่อมาอันที่สามใช่ไหมเดี๋ยวผมใส่ไปอยู่ตรงนี้อยู่อ่านี่นี่นี่ อัทราเซียนะครับอันนี้เวลสามนะ เมื่อไล่ skill รักษานะครับมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบล้าง debuff ของทีมเราออกทั้งหมดนะครับหนึ่งตัวนะ อันนี้ผมมองว่าดีมากๆคือกรณีที่แบบทีมเราโดน stun อะไรเงี้ยหรือแบบว่าโดนซีซีที่แบบหักดาบหรือแบบว่าใบอะไรเงี้ย ซาเอลจะเป็นตัวพลิกเกมให้เพื่อนได้เลยตัวนี้ผมก็เลยเอามาแทนป้านะที่ผมเคยใช้ป้ารอบก่อนที่ผมบอกไปว่าเอาป้ามาล้าง buff ตอนนี้คือผมมี passive ในการล้าง buff จาก skill อยู่แล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งมันดีมากๆก็แนะนำให้ใส่เหมือนกันนะตรงนี้เนาะแล้วก็ส่วนต่อมาที่ผมแนะนำให้ใส่อีกอันหนึ่ง ตายเกิดการอยู่รอด ตัวนี้คือ support ของเรายิ่งอยู่นานทีมเราก็ยิ่งอยู่นานขึ้นกว่าเดิมนะ ขอแค่มี support กับแท้งยืนได้ ตัวหลังสบาย บอกแค่นั้นเลยสบาย นอกจากว่าจะโดน skill ล้วงหลังตายนะ ตัวนี้โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะคืนชีพด้วยเลือดเล็กน้อยนะ ก็คิดว่าน่าจะคืนชีพได้ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดที่ผมเคยเล่นมานะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละสำหรับสาย support มีอีกไหม ผมไม่แน่ใจนะ คือผมใช้ประมาณนี้แหละของผมนะ นี่คือผมวัดจากตัวผมเองล้วนๆเลยนะ อืม ตัวนี้เออสายโล่ก็ใส่ได้แหละ ถ้าเกิดว่าตัวแท้งของคุณไม่ได้มีโล่นะ ก็ใส่ได้ เป็นการสร้างโล่ ตาม เอช พี ของตัวเองนะ คูณกับ สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็คือเลือดเยอะแค่ไหนก็คูณกับ สี่เปอร์เซ็นต์ จะเป็นโล่ดูดซับใช่ไหม อ่ะ ใช่ น่าจะใช่นะ ประมาณนี้สำหรับสาย support ต่อมาสายแท้ง ป้อมปราการแห่งทีมนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำเลยนะจ๊ะ ปู่ ปู่ตัวเดียวเท่านั้นในใจผม ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆใช้นาโทล่าไปนะ ปู่กับนาโทล่าสองตัว ที่แนะนำ แล้วก็ธาตุมืดแนะนำเป็นเนล เนลร่างธรรมดา มีไหม ผมมีไหมวะในตัวอย่างอันนี้ เนลตัวนี้ ดี แปะระเบิด แนะนำสามตัวสำหรับสายแทงถ้าใครไม่มีนะ ก็แนะนำเป็น สามตัวที่บอกไป skill เอ่อ ตัวนี้ มีอยู่สามเซียนเนี่ยผมแนะนำนะ อันแรกเลย โล่ โล่ขั้นสาม โล่ขั้นสาม อันนี้คือสร้างโล่หรือครับความเสียหายนะครับ ตามเลือด เอช พี เออ ตามเลือดของตัวเองนะครับ คูณกับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม หรือว่าแปรผันกับ เอช พี ของตัวเอง สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันเป็นดอกจันอะดอกจันมันแปลว่าคูณหรือแปลว่าแปรผันวะ ผมลืมแล้วก็เอาเป็นว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเลือดละกันนะ อันนี้น่าจะใช่นะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดของเรา เออ เลือดผมมี ตัวนี้มีเท่าไหร่วะ เออ เลือดผม หกแสนห้า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็ประมาณ เจ็ดหมื่น ป่ะ อืม ประมาณ เจ็ดหมื่น ประมาณนั้นนะ สำหรับโล่นะ โล่ แล้วก็ตรงนี้ เอ่อ ทำให้บริสุทธิ์ อันนี้คือผมดวงดีนะ ผมบอกเลยผมดวงดีมาก ค่าออฟเป็นเพิ่ม เอช พี แล้วก็ แต่ออฟ ออฟลองไม่สวย ออฟลองเป็นในส่วนของคีย์ประเมิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยรีทิ้งทีหลัง ตัวนี้ ทำให้บริสุทธิ์นะครับ หรือว่าในช่วงแรกมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลบล้าง debuff ของตัวเองทั้งหมดนะครับ อันนี้คือเอาไว้กัน debuff นะ คือแบบโดนทีมตรงข้ามไล่มา อาจทำให้เราตั้งโล่ไม่ได้อย่างฮาริเบลใบนะ ปู่ผมจะตั้งโล่ไม่ได้นะ ผมก็ให้ตรงนี้ช่วยในการล้าง buff นะ มีการ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะว่าปู่จะต้องตั้ง ตั้งหิวเลือดเนี่ย ต้องมีการตั้งหิวเลือดแล้วก็ล้าง buff นะ ตรงนี้ ซึ่งมันจำเป็นต้องใช้อยู่พอสมควร แต่จริงๆปู่มันมีล้าง buff ในตัวแหละ แต่ว่าผมใส่ไว้เอาชัวร์นะ เผื่อว่ากรณีที่แบบว่าปู่มันหมด skill อะไรเงี้ย จะได้มีของช่วยล้างเนาะ เออ ตรงนี้มีอะไรอีกไหม เออ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ของผมใส่ชั่วคราว เดี๋ยวค่อยรี ตรงนี้ เออ ส่วนต่อมาตรงนี้เลยนะครับ เออ ป้องกันเวท ซึ่งตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าทีมเวทมาแรง ทีมกันเวท กับกันกายภาพใส่ได้ทั้งสองเลยนะครับ ว่าจะเป็นแท้งหรือว่า support เอาไปใส่ได้ การเวทการกายภาพนะลดความเสียหายทางเวทลง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น่าจะเป็นสุดท้ายน่าจะเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ก็ ยี่สิบ นี่แหละเลเวลสามนะครับเนาะ ใส่ได้ทั้งสอง สองอย่างสองอันเลยว่าทีมที่เราเจอ damage เขาหนักที่ทางไหนนะ ถ้าเกิดว่าหนักทางส่วนของกายภาพก็ใส่เป็น P damage แต่ถ้าเกิดว่า หนักทางส่วนของเวทก็ใส่เป็น M damage นะครับ N N damage less นะ อันนี้คือเป็นทางส่วนของ damage เวทนะ อ่ะแล้วยังมีอะไรอีกหรือเปล่าอ่ะตรงนี้ โล่นะในช่วงเริ่มเกมเพิ่ม def ตัวเองก็ได้ จริงๆสายแท้งผมแนะนำเลยว่ามันมันใช้ได้หลายสูตรมากนะแล้วแต่คนเลยแต่ว่าที่ผมแนะนำสุดเลยก็คือโล่ สร้างโล่ให้เพื่อนในทีม ตรงนี้คือดีมาก ดีที่สุดเลยที่ผมแนะนำมานะ ส่วนที่เหลือก็ลองไปเลือกเลือกใส่กันเองแล้วกันนะ วันนี้คือผมแนะนำตามที่ผมชอบที่สุดนะ อาจจะไม่ได้ถูกใจใครหลายๆคนโอเคเดี๋ยวอัพตัวละครก่อน <laughs> พูดปุ๊บก็อัพเลยโอเค ก็จะเป็นโดยประมาณนี้แหละนะ ส่วนวิธีการหาตรงนี้เออสามารถหาได้จากการเลือกตรงนี้นะครับ คือไหนวะ อ่านี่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 ใช้จ่ายนะครับ ใช้จ่ายเอ่อทุกๆ ตรงนี้เออ หนึ่งแสนห้าหมื่นหยก แล้วก็ทางส่วนของ สองแสนห้าหมื่นหยกนะครับ จะได้ที่เลือกมาทั้งหมดห้าอันนะ สามารถเลือกได้ เลือกได้เลยนะครับ นี่นะ มีทุกอย่างให้เราเลย เลือกได้ ตามใจชอบ แล้วก็อีกอันนึงคืออยู่ตรงนี้ ร้านค้าเทคนิคลับ ตรงนี้สามารถมาซื้อได้เดี๋ยวผมรีให้ดูแล้วกัน อันนี้รีฟรีนะ อ่ะนี่เอาผมขึ้น อุ้ยดวงดีว่ะ ขึ้นเป็นอันนี้ N combo หรือว่า Magic Combo ก็ขึ้นสองอันเลยสวยมาก ผมจะไปใส่ให้ไอเซนพอดี ไอเซนผมขาดเท่าไหร่อะ ไอเซนโอ้โหขาดห้าด้วย เวรกรรม อันนี้ไม่พอเดี๋ยวค่อยไปเติมเพิ่ม อ่าก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะ วิธีการหาแล้วก็วิธีการได้รับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะสำหรับการแนะนำทั้งส่วนของ skill หรือว่าพรสวรรค์ติดตัวนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบกันก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยละกันนะครับช่วงนี้นะก็ใครที่มีเวลาที่ว่างๆก็ฝากไปดูคลิปเก่าๆของผมหน่อยละกันนะครับบอกเลยว่าช่วงนี้คือเราครบ หนึ่งพัน sub แล้วนะใครมีกิจกรรมดีๆก็ย้ำอีกรอบนึงนะครับสามารถส่งมาทาง Facebook FanPage ของผมได้นะครับมีอะไรทักมาสอบถามได้เนาะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันสวัสดีครับ